เลยต้อง ไม่ต้อง
ช่วงสเปรดเข้มรสส้มอารมณ์สดใสปิ๊งปิ๊ง
โอ้โห
จับเลยไหมจับเลยไหม
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอกโอ้คุณชื่อคุณนงแจกมอเตอร์ไซค์สองคันเลยเหรอ สัปดาห์นี้อยากมอบโชคอีก
อีกสองคัน
อีกสองคัน มันจะกติกายังไง
เออ
โอ้โห
ย้ำกันสักนิดนึง
ให้สาวๆเขาเกริ่นนำก่อน
ได้เลยค่ะกติกาก็มีอยู่ว่าเมื่อพี่ๆนะคะ อร่อยสดชื่นกับมินิเมสสเปลชแล้วเนี่ย ทั้งแบบขวดแล้วก็แบบกล่องเลยนะ
ครับ
อย่าทิ้งฝาจีบแล้วก็กล่องด้านภาษาไทยไงล่ะคะเพื่อที่จะส่งมาชิงโชคลุ้นโชคแบบนี้
ไม่เคยทิ้งอยู่ในใจเสมอ
ที่สำคัญนะพี่ต้องเขียนชื่อที่อยู่ไว้ชัดเจนแล้วเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะ ส่งมาที่ตู้ปนสิบรังสิตปทุมธานีหนึ่งสองหนึ่งสามศูนย์ต้องจำให้แม่นนะครับ ทุกสัปดาห์เลยมี Honda Icon รอแจกอยู่สัปดาห์ละ สอง คัน คันละ สี่หมื่นสามพัน บาท รวมทั้งหมด ยี่สิบ คันพี่โอ้โห
ติดสติ๊กเกอร์ให้อย่างนี้เลยหรือเปล่าเนี่ย
รุ่นนี้เนี้ยแบบนี้เลย
อยากได้อยากได้อยากได้
อยากมอบโชคอ่ะ ธรรมชาติกับวิไลมา
พี่เปลี่ยนคนเหรอครับ
โอ้โห
เอาเลย โอ้โหเยอะมาก
ได้แล้วครับ
ได้แล้วได้แล้ว
เอาละครับ
ท่านแรกของสัปดาห์นี้นะครับ
เอาละครับ
จังหวัดอะไรพี่
สมุทรปราการ
โอ้โห
นี่นะครับผู้โชคดีนะครับ นายวิเชียร กันสิทธิ์ครับนายวิเชียรกันสิทธิ์นี่นะครับรับไปก่อนเลยคันที่สามแล้วครับ
คันที่สี่นะครับ
คันที่สี่มาจากจังหวัดไหนครับ
โอ้โหมาจาก
โอ้โหจังหวัดโอ้โห
จังหวัดนี้นะครับสำเนียงการพูดนี่เป็นเอกลักษณ์มากเลย
อะไรฮะ
จังหวัดสุพรรณ
โอ้พี่น้องครับ
สุพรรณ
อ่า
ผู้ที่โชคดีนะครับ คุณสายใจนาคเอกครับ โอ้โหแจกกันง่ายๆอย่างนี้
เห็นแบบนี้แล้วอยากส่งมาเยอะนะพี่เนาะ
ครับผม
โอ้แต่ต้องย้ำด้วยนะว่าหมดเขตเมื่อไหร่พี่
เมื่อไหร่ครับ
ใช่แล้วค่ะ หมดเขตวันที่ หก พฤศจิกายนนี้ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นยิ่งส่งเยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะครับ ส่งมากมีสิทธิ์มาก ส่งมาได้เลยกับช่วงลุ้นเข้มเต็มรสสเปร
น้องมิกคะกติกาในรอบนี้ของเรา